คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นภายใต้ปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและสุขภาพของประชาชน หนึ่งร้อยสิบสอง ปีที่ผ่านมา วชิรพยาบาลมุ่งมั่นในการให้บริการเพื่อตอบสนองปณิธานของพระองค์ท่านมาโดยตลอด และในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ซึ่งเป็นวันลูกค้าสากล เราจึงได้จัดงานเพื่อแสดงความขอบคุณแก่ผู้รับบริการ ซึ่งถือเป็นลูกค้าคนสำคัญของวชิรพยาบาล กิจกรรมสำคัญที่เป็นไฮไลท์ในงาน จะมีการตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพให้กับผู้ร่วมงาน และการให้ความรู้โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมสนุกพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกมากมาย ในโอกาสพิเศษนี้เราจะพาทุกท่านชมความงาม พร้อมรับฟังเรื่องราวของตึกเหลืองที่อยู่คู่วชิรพยาบาลมาอย่างยาวนาน ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมแทนคำขอบคุณจากพวกเรา ชาววชิรพยาบาลในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป โดยท่านสามารถสมัครเข้าร่วมผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันที่วชิรพยาบาลครับ